อะไรเกอร์ จูโจเกอร์อย่าจูโจ ตอนนี้เราขอสุ่มนะ
เล่นอะไรดีนาย
อาจจะเป็น FC ของ Channel Max ก็ได้ เขาติดตาม
ทุย
ไอ้ยา
มา แม็กโพสไว้ในกระหน้าทอล์ก
คาจาซุย
ทุย
ทุยทุย โอ้พี่ตุ่มแน่
แน่นอน
กูว่าแล้ว
เลย สงสัยเป็น FC ของเกมเมอร์โซนทีวีก็ได้
งอ
ถุยไม่เกี่ยวกูแล้วกูลบไปแล้วจริงแล้วเดี๋ยวบัส
ไม่เขาอาจติดตามไว้ไง
เล่นอะไรดีอ่ะ
เล่นบีอ่ะ รู้จักเอาไปหิมอสแหละ
หมี
เหมือนปลาเรียกเรา
หมีแบบข้านะเว้ย
ไม่ปฏิเสธ
เฮ้ยเราขอเล่นตัวนี้ไปป่ะ
เราไม่อยากไปกับนายเว้ยปาจริง
ตัวเนี้ย
หมี
เราไม่ได้หลอกนาย
ขอเล่นได้ป่ะ
อ้าว ไม่ใช่หมีนี่หว่า
เราขอเล่นได้ไหมอ่ะ ไม่รู้กดแล้ว
ข้าขอไปกับเอนจิเนียร์น่ะ
กลางคือบับเบิ้ลกลางคือบับเบิ้ล
เอ้ยอันตีค่าถ้าเกิดกดโดนอ่ะเองก็ได้หลาย skill เลยนะ แอปเบิลก็ตันได้ เอออะไรเง
คนี้ดูแล้วนะเว้ยโดนนอยอยากเด่นอยากดังไงอยาก
ย
เอนจิเนีย
ไปกับเบนบอสสุดหล่อ
ร์ก็ Energy Field
เออใช่โอ้เป็น combo ที่โหดมากเลยนะจริงๆทำไมผมรู้สึกว่าทันเดอร์เขามาผ่าผมโดยเฉพาะเลยครับ
นี่ก็ น่าจะใช่ เปี้ยงเปี้ยง
วีดีแบบวูบเกิดอาการวูบเล็กน้อย
เยี่ยมเปี้ยง
ออกขวดออกขวดเลยออกขวดเลย ออกขวดเลยไม่ไหวแล้ว บ่งบอกความเล่นเป็น มากเลย ใครถาม
ลาดบ่อยไงสาม
บายบายไปแล้ว
แม่ ปักเกอร์ หรือหมีก็ได้ ใครจะรับอาสา
ไม่
สาอะไร
ไม่เอา
หวาน
ไม่มีตังค์แล้ว
ก็ขอไปกับเอนจิเนียร์
ไอ้เหี้ย
<laughs> เรากำลังผ่ากระดอง <coughs> วันไหนวันไหนเกอร์บอกวันไหน
กูกำลังจะสตาร์ทผิดทางเลย
เกอร์บอกวันวันไหน
หวานไว้ตรงรูน
รูนล่างรูนบนนะครับ
แล้วแต่ครับ คุณไปบนคุณก็หวานบน
ใช่ครับ
ส่วนคุณไปล่าง
แล้ว
แล้วผมไปบท
คุณก็ต้องหวานบนนะ
แล้วเอจะไปล่างกับเอนจิเนียร์
ใช่ครับ
ใครกลาง ไม่นะ
มอนเหอะ
เราไม่กลางนะ เรากลางนี่มีตายแน่นอนนะครับ มีการ first blood
เอ้ยคุณลาย
แม็กมากับเรา
เย้ บักเกอร์กลาง เกอร์โชว์เซียนอะไรอย่างงี้ เกิดกับใคร คือไม่ต้องครับไม่เอา เอ้ยแล้ว เมื่อไหร่เขาจะมาผมให้เวลาอีก3 วิครับถ้าเขาไม่มาผมกดแล้วนะครับ ไม่ต้องกดแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เขาแย่งนะครับ เต่ามาแล้วแหม
ทีมมันกดด้วยนะ
เจมจนไปเลยครับแหม
นะครับแม่
เฮ้ยทำไมมันเดินไม่ไปวะ
แม็กมากับเราเร็วแม็ก
เมื่อกี้เหมือนกดเดินแล้วมันเดินไม่ไป
เอา ทำไมเดินไม่ไปวะ
เออเมื่อกี้กดเดินแล้วมันจะหยุดนิ่งๆนะ ใช่ปะ
อ๋อเมื่อกี้เขาสตาร์ทถาม
<coughs>
Let's
อะไรกับแค่ตัวซับวะ
ทำไมกระตุกวะ ดูก่อน
กูว่าอาจจะเป็นเพราะฮอนเน็ตก็ได้
ปิดสกาย โอ้โหเปิดอย่างเยอะอะ ปิด stream ด้วย
ผมรู้แล้วครับว่าคุณเปิดอะไรมั่ง
ปิดให้หมดปิดให้หมด
เปิด Facebook เปิด Hi5 เปิด Twitter เปิด
ปิดให้หมด โอเคปิดละ
YouTube เปิด Google เปิด Steam เปิด Skype
เรามีแต่ถึก
ก็มาร์คเดียวอะสึก
เปิด
มีแต่ถึก
อะไรอีกดิ
ถึกแล้วไง รู้ได้ไง
ทีมมันมีสองตัว
เออก็รู้ได้ไง รู้ได้ไง
ฟังว่ามีไหน
เออ
ทีมมันถึก
ถึกแล้วไงอ่ะ
อ้วนตีหรือ
สองทีมเราบักเกอร์ถึกคนเดียว
ออกดาบทองก็ตีแรงอ่ะ
นายบักเกอร์ บาลาโอนี่ป๋อ
ก็กูถามมึงไง เออโว้
แม็กถามบักเกอร์ดีฟาลาโอนี่คือ นิ่ม
เออใช่ ยกเว้นฟาโรห์เจ้าหมี
อ๋อโอเคอะ
<coughs>
ยืมหน้า
เฮ้ยลื่นแล้วโหไปปิดโปรแกรมมาลื่นเบย แต่ก็มีกระตุกนิดๆว้าอะไรนะ มันโอ้โหกูจังหวะนี้แหม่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 อืออือเอออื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 อเบิร์ดบลาส
น่าเชื่อว่าเอนจิเนียร์จะแตกขนาดนี้
แรม เอนจิเนียร์กากว่ะ เอนจิเนียร์แม่งโคตรกาก
แม็กไปแล้วพี่เขาแล้ว เราจะดันคีให้นะเว้ย
ก็
เอ้ย
ได้
แม็กเราดันคีให้แล้วนะเว้ยนาย
เก็บเวลไว้ก่อน
วิ่งอย่างช้าเต่า ทองเข้าห้า
เฮ้ยเดี๋ยวนายดูคีมาหนึ่งเห็นไหมป้อมเปิด
เฮ้ยหมีทำไมมานอนในรถอ่ะ
ฮะ
อ๋อ skill หนึ่งเหรอ
skill หนึ่งมีไว้ทำไมอะแม็ก
เออ อ้าวทำไมบนไม่มีอ่ะ
ยังไม่ได้ตัด
บนหายไปไหนแล้วนี้
ตรงนี้
บนหายไปไหนนี้ บนหายหมดเลยนี้
บอกเลยครับตรง
ไม่เริ่มเกมใหม่ด้วยนี้ หมีมึงทำตัวอย่างนี้เหรอ ขอคลิปหน่อย หมียะหมีหมีก็ไม่ได้ แม่งเอ
มาตัน้
ย ดันดันดันเลย
การบอกเลย
โอ้ล่างสามล่างสาม เฮ้ยหมีกลับมาก่อนหมีกลับมาก่อน
เจ็บไปก่อน
ล่างสี่ด้วยซ้ำครับ
ใช่เหรอ
ไม่ต้องห่วง
ดีใจด้วยครับเออใช่ล่าง
สี่เลยเหรอ
ใช่เด็ด
โอ้โหแหม
ได้ล่าง
แหมไปช่วยป่ะครับ
โลตาย
หมีทำอะไรอ่ะ
ถ้าเพลงงอไปเมื่อกี้เนี่ยได้สองตัว ขอใกล้ตายกันนะ อยากฝากของมัน
<coughs> ผมมีความรู้สึกว่ามีตัวบางบนนะครับ
เอาตาม
สวัสดีครับสวัสดี
เอา
โอ้ยกระตุกจุงเบย <coughs> หมีทำอะไรเนี่ย หมีตอนแหล ไอหมีขอ แหมหมีเอ้
ไม่ให้
ย ตีว่ะ
จะบอกว่าศูนย์เอง
เออโอ้ โอ้ โอ้โอ้ฟาราโอฟาราโอ ฟาราโอบอกกูหิว
แม็กแม็กแม็ก แม็ก
เฮ้ยโอ้โหหมีใจดี
หวาย
เอา skill ยิงคีไปก่อนแล้วกดขวด
มึง
เฮ้ย
แม่
จัด
เฮ้ย
งทำเข้าไปในเปล่า
โอ้ my god
มึงหยุดก่อน
โอ้โห
ต้นไม้กูไป
แม่งไล่คิวเลยเหรอ
ต้นไม้กูไป
ก็พวกเองกลัวกันน่ะ ถ้าพวกเองไม่กลัว
หยุดที่จะพูด
เลนล่างก็ยังคิวได้มาสี่ตัวเมื่อกี้
อะไรมึง
ข้าไม่ได้กลัวข้าก็ยืนสู้
ไป ตามมันแม็ก เออ ตัวนึงแม็กสู้ได้ไหม เอาทำอะไร
เลนเลย
แม็กเราอุตส่าห์ทำไมนายทำกับเรา
เต่าไล่ฆ่าเว้ย
ทำไมนายทำกับเราอย่างเงี้ย
เกอร์ ไม่คิวทันเดอร์หน่อยเหรอ
แม็กต้นไม้เราแม็ก เอาไม้ข้าพเจ้าด้วย
ได้หนึ่งเสียสองว่ะไม่คุ้มเลย
เอามา เอามา
โอ้โอ้ my god อำหนึ่งอำหนึ่งอำหนึ่ง
เอาดิแม็ก
เอ้ยเอ้ยแม่งหลุดแม่งเด้ง
ตี
เฮ้ยไม่เอ้ยทำไมมานาหมดวะ
เลย เดี๋ยวหมีแทงให้ ถึงเวลาถ้าตีก็สู้ไหว
เฮ้ยมานาไม่มีอ่ะ กูเอาไว้หานี่ก็ได้
แม็กข้างหลังนี่แม็ก
เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ my god อืม <laughs> ยังเอาได้
ขอโทษครับ มึงก็ได้วะ
โหดโหด
บอกแล้วนะ
แม็ก
เฮ้ยคี
กล้าบวกก็บวก
มึงได้
ปโหดด้วยคีปโหดด้วยโอ้โห
ไหว
เหี้ยวะ
หมีไม่โปรอ่ะ
แม็ก
หืม
มึงได้ คือมึงได้เว้ยแม็ก
มันกำลังมาล่างแล้วนะครับแองจิเนียร์
อันเดอร์เวล6
อยากเอาฟาโลอ่ะมีตันให้หน่อยดิ
แม็กขอกดควรหน่อย อย่างต้นไม้กูไง
กดขวดแล้วตันให้หน่อย ตันให้หน่อย ตันให้โดนอ่ะ
แม็ก
ไปตันฟาโลให้หน่อย
ต้นไม้กู แม็กต้นไม้กู
โอ้โหหมี ตันให้หน่อย
เอ้าแล้วทำไมต้นไม้มึงไอ้สัส
ตัน ตัน
โอ้ หายหมดเลย
แม็กต้นไม้กลายเป็น
เรียบร้อย เอาหมีเอาขวดไปกดเพิ่มมานาหนึ่งที
มีมานา ว่า เย่ได้สักทีเอาจะหนีแมว
มาถึงปุ๊บป้อมยิงเลย
เฮ้ยทำไมบับเบิ้ลคิวไปต่อ
แหมป้อม
เฮ้ยบับเบิ้ลมานี่บับเบิ้ลมันมากลางกับเรา เดี๋ยวนอพร้อมหรือไม่
เฮ้ยหมีได้รองเท้าแล้วเหรอ
แย่
แหมก็
โคตรโดนเลยครับ มึงหยุด
ก็ทำอะไรหน่อยก็ได้นะ ไม่ใช่ยืนดู
ยิง อะไร
เฮ้ยหมีมาทุบแรงวะ
จะรอเหรอ
เพื่อตีดิ อ้าว
เฮ้ยล่อมันล่อมัน
ฟาโลอยู่ใกล้ๆบังเกอร์ไม่ตี
มานาไม่มีแล้วอะ กลับบ้านก่อน
มานาหมด
ลำบากเราก็ต้องแก๊งเหมือนกันดิถ้าเกิดมันไล่แก๊งอะ
ถ้ามันแก๊งแย่เราก็แก๊งกลับเว้ย ตันนายตัน เอามัน
ใครจะรีบวาร์ปมา
เอามันพูด ว่าไงค้างไว้คนไหน ฉันเจอแล้ว
ตันได้เปล่าตันได้เปล่า
ทำไม่ได้ไกลเกิน
อืม
หลัง
อืม
อุ้ย
เฮ้ยเจ็บว่ะเจ็บว่ะ แม่งกวนตีนว่ะ
กูทีมตีหนึ่ง
กลับเถอะกลับเถอะเพื่อนเพื่อนมาซ้อนแล้ว
ไม่กลัวกลัวไหม
มันมาซ้อนแล้วหมี
แม็กมาดิแม็ก โอ้ยเหนื่อยใจกับแม็ก
เอาไม่ได้หมีเพื่อนมันมาซ้อน
โอ้โหตัดเริ่ม น่ารักเดียว
หิวเกินไปนะครับหมี
อยู่ไปก็ไม่อยู่นะครับ
เอนจิเนียร์เดี๋ยวนายยืนข้างๆระเบิดก็ได้เดี๋ยวผมโยนไปหา
ไอ้บลิสนี่มันซ่าจริงเลย โหหมีอย่างนั้นเลยเหรอ
เราไม่ใช่คน
ขอฟาร์มกลางแป๊บนึงขอเอาของ
อยู่นานแล้ว
ไม่เอาแล้วขี้เกียจไปแกงดีกว่า เฮ้ยเจอบลิสว่ะเจอบลิสว่ะ
เราอยู่นานแล้ว
เก็บแม่งดิหมั่นไส้ เออ
ตัวจริงป่าวะ
อันติแม่งเลย ทำซ่าไง
เอาแม็กกะตีเหรอ
ค่าอันติเก็บบิทไปแล้วแม่ง ซ่านัก
ไส้ บี
ขอหาหมั่นไส้
เจอปลาตาดี
ไปดิเกอร์ทำอะไรอยู่
ตอนแรกกะว่าจะโยนคลิปป่าลาดแต่ว่าไม่เอาดีกว่า
แม่ง
เออเทิดเอร้านแล้วเมื่อกี้ร้านได้แล้ว
เดี๋ยวหาว่าลาด
เฮ้ย
อะไรวะ ข้างล่างโดนอะไรอะ
เอ๊ะระเบิดตรงนี้เอ๊ะ
ไอ้ระเบิดมันมีระเบิดอยู่มัน เอาเลียมเปีย
โอ้ย
ว่าไงล่ะดัมเปีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ความกวนตีนไม่เป็นรองใคร
เฮ้ย ป้า
เงิบดี เฮ้ยตายนะเว้ยหมี
โอ๊ะ
ใช่ทีมเดิมปะ แน่นอน
บ้านสองเรียก
ไม่
บ้านดีกว่า
ทีมอะไรวะ ทีมดงทีมเดิม อ้าวล่างเจอใครอีกวะเนี่ย
ตั้มได้เกี่ยวไหม
โอ้ยเอาว่ะเกอเอาว่ะ เอ้ยได้เว้ย
ก็
แม่งทันเดอร์มา
กินเดิมตรงไหนวะ
กูว่ามันจะตั้งเริ่มมาปุ๊บ มาแล้วกูดัน
ไม่เคยเกรงกลัวอยู่แล้ว โอ้โห โอ้โห ยืนขึ้นเลย ขอพลิ้วก่อนขอพลิ้วหน่อยขอพลิ้วหน่อย
อะไรวะเป็นมอส
ผมมาเดีย
เฮ้ยผม
พลิ้วหน่อยกลับบ้านละ มันไม่ใช่ละ
บอกแล้วว่าไม่ใช่เออ
เออเกอร์โอ้
ไปมหนึ่งก็เข้ามาครับ
อ้าวเชื่อมต่อเข้ามา ไม่รุดปล่อยยังเลย
โอ้บอมบ์เดโรคามระเบิด
รู้จักเอาเป็นมอสสายยา
โอ้ยติด แหม
ทำอะไรอะ
แหม
น่า
เฮ้ย
เอาเลย
โอ้ my god
แม็กกูกระดองเลยแม็กมาอีกแน่นอน
โอ้ my god เรารอเพื่อนมาซ้อนอยู่
มันมีของ
เฮ้ยแต่ว่าเราอยากได้ว่ะ
เจอเลย
โอ้อย่างนั้นเลยอ่ะ แม่งหมั่นไส้ว่ะ หมีโอ้โห
เอาเลยนี้ เออ
โอ้ยอย่างนั้นเลยอ่ะ
เขา
บินมาแต่ไกล
<laughs> บินเลยอ่ะ ยืนขึ้นเลยบินบอกยืนขึ้นเลย
กูก็เลยเฮ้ยตัวกูหายไปไหนวะ
เจองี้ <laughs> ยืนขึ้นเลย
เฮ้ยตอนแรกกูงงตัวกูหายไปไหนวะ
โอ้โหแม่งแบบสุดยอดนะครับ
ตกตาปิดตันเลยนะ
เอ้ยไอจีเนียโหดว่ะไอจีเนียโหดว่ะ
เจออย่างนี้ฉันคิดว่าฉันบินได้
ก็กับ
ยำเปีย ยำเปีย
เอาชิบหาย
เจอแบบนี้ฟินเลยบอกตรงรักจงเบย
ได้
เอ้ยกลับดีกว่าวะ
บาลาโอ
ตีป้อมแบบ
ไอ้เหี้ยทันเดอร์ฆ่ากู ลืมแล้วนะ
งำงำ
ฟาราโอมา ไอ้ที ฟาราโอกูแบบ
ซื้อของก่อน
นายรู้ป่ะเมื่อกี้ฟาราโอจะพุ่งไปฆ่านาย แต่มันผิดทีว่ะ เฮ้ยฟ้าเอาเลยฟ้าฟ้าเขายัง
เอ้ยใครวะใครวะ อุ้ยเจ้า แหมไม่ได้กินเหรอครับแหม
นึกว่าแหม
เกลือเอาวะเกลือเอาวะเกลือเอาวะ แหม Champion of Universe แหม แหม
เหี้ยเลยตาย
เสียใจจริงเลยแหม
ตายยามไป ตั้งนอนหน่อย
โคตรเกลียดนะ
ข้าคาดว่าอีกไม่นานข้าจะตาย
เอามาอะ
ไม่แปลก
ออกอะไรดีวะ
เฮ้ย
เฮ้ยออกหาคอนดีกว่า เออออกหาคอน
คือดันเทีย
นี่ไง ผมบอกแล้วว่าผมคาดว่าผมน่าจะตาย ภายในอีกไม่นาน
มา
แล้วมันก็มา
ทำไมอ่ะ
แม็กกาห้องแม็ก
ไปดิไปเลย
ป้า
เพราะเลือด
มีอันติมีอันติบวกได้มีอันติบวกได้
ผมน่าสนใจ
ด้านล่างเลยพวกไป
เอ้ยตัวอะไรตามหลังอ่ะ
แดมแดม
เยอะว่ะ
โอ้โห เจอว่ะ
โอ้โหสี่ตัวแหม
มา
แหมสี่ตัวแหม
มาที่ตอนที่เราไล่
แหมแหมบลิดไม่ได้เลยแหม ยิ่งเดินช้าๆอยู่แหม จัดหน่อยเปล่าห้าตัว
ป้อมกลาง
คอมโบเนี่ยคอมโบสวยๆเลย มีบิงยังมีบิงยังโอ้ยมีบิงยังอ่ะ
ยังอีกนิดเดียว
เอา
ดีว่าผมไม่ค่อยไปออฮะ
เขาเปิดแล้วนะ
เฮ้ยมีนายเย
หมูสามไม่ล้านเลยเนี่ยก็ เฮ้ยจัดแม่งเลยดิ โอ้โหอย่างนั้นเลย
เอาชนะชนะ
แหม
ชนะ ชนะ
ตังตังในตัวข้ายังมี2,000 บาทอยู่เลยอะ
ชนะโอ้ย
ตังในตัวผมยังมี2,000
ชนะ
บาทอยู่เลยอะครับผมกะจะไปออกหาคอนเบตต่อ แหมเสียดายจริงๆเลยที่ไม่ได้โชว์เทพเพราะของอยู่ในลิงเอ้ยในบัตรคลังที่บ้าน
ชนะ ชนะช
ลาดป้อมลาดป้อม
พูดว่าจบ ที่ชนะ
โอ้ยได้สั่งโจมตีสิ่งก่อสร้างครับแหม เราต้องตามครับ
ว่าผมเอาป้อมให้พวกคุณคุณเลยมีตังค์ออกของ
ผมแทงให้ครับเอ
และพวกคุณก็ได้คิวด้วย
หมีทำอะไรมาทำไมเลือดลดอ่ะ
ผมเอาป้อมมือเดียว
เอ้ารีเจนไปกดเลยตอนนั้น ไม่เป็นไรครับผมมีกระจก ซุปเปอร์สตาร์
เอาเหี้ยตาย
ค่าบอดแบรนด์ละ โอ้โหก็ จูจูก็
เย้เต่าออกอ่ะเอา
เฮ้ยเขาอยู่ในฉากก่อนจบอยู่ในฉากก่อนจบ ดูกระดองซะก่อน
อ่ะ มีกระดอง
กระดองยูสปิน
หมุนติ้ว
แหม ไม่ไหวเลย เต่าหัวก็เงี้ยจริง
นี่เป็นผลพวงของการที่เต่าโหดนะคะ
ใช่ครับดูฉายาเต่าซะก่อนครับแหม
อ้าว
ลาตีมอตั้งนาน
ยกเลิกกลุ่ม
<laughs>
อยู่ข้างบนนี่โอ้โห
โอ้
ไปแม็กไปอัดเอาลาดกัน
ยอดครับ